เดี๋ยวมาต่อเป็นยำโอ้โห
ยำรวม
ยำรวม
ใช่อันนี้ก็จะมีกั้งสุกหมึกไข่นะคะแล้วก็ หมูยอ
หมูยอ
น้องบอกทำไงก็ได้รวมแล้วให้ได้พัน
<laughs> รวมยังไงให้ได้พัน
ใช่
เจ๊หนึ่งบอกไม่ยากเลย
แต่ ก็ใส่ไปนั่นแหละ
<laughs> เจ๊หนึ่งบอกไม่ยากเลย โอ้อยากให้ดูคลิปนี้นะคนซื้อของดู น้ำท่วมน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมประจวบช่วยด้วย
ไม่ธรรมดานะประจวบนี่ทะเลนะทะเลบน
น้ำทะเลมันหนุนพอดี
ไม่หนุน
ฮะ
ไม่หนุนหรอกค่ะน้ำไอ้นี่แหละน้ำ ดำนี่แหละมันขึ้นมาเองน้ำด้านหลังมันไหลมามันลงไม่ทัน
หรอ
น้ำทะเลไม่หนุนค่ะ ไม่เกี่ยวกับน้ำทะเลเลย เกี่ยวว่าเขาเปิ
เอาแล้วทำไมมันไม่ลงอ่ะ
ดท่อไม่นี่ไง
อ๋อ
600 700 800
นี่ไม่ยากเลย
ดูหอยดิได้มาตวงจุกมาก
โอ้เจ๊หนึ่งหอยใหญ่ เจ๊หนึ่งโชว์ของใหญ่เลยวันนี้
ใหญ่ค่ะหอยมีตัวเดียวแต่ใหญ่เนี่ย
<laughs>
450 500 600 700 700 800
นี่เท่าเครื่องสูบตัวใหญ่ๆตัวเดียวแป๊บเดียวเนาะ
เขาไม่คิดจะทำให้เราหรอก เพราะงบไม่มี
นี่ให้ดูวัตถุดิบ ผลไม้ที่เห็นไม่ได้ตั้งโชว์นะครับใส่ในยำนะ
เพิ่มน้ำยำช็อตหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว รู้สึกมันจะล้นเหลือ
มันแน่นมากใช่ไหม
ใช่ยังเหลือแซลมอนอีกหนึ่งชิ้น ยำอะไรลูก แป๊บนะลูกนะปลาร้าไหมคะ โอ้หม้อล้นแล้วนะ ล้นไหมหม้อล้นไหม
ล้น
<laughs> หม้อล้น
1,000 ล้นหม้อเลย
ใช่ยังเหลือแซลมอนอีกอย่าง
นี่ใครบอกของเจ๊หนึ่งแพงไม่แพงเลยนะต้องมาดูตัวจริงเสียงจริง แบบนี้เลย นี่โอ้โห วัตถุดิบนี่เกรดพรีเมียมเลย นี่ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล
เปรี้ยวปากเนี่ย
<laughs>
จ้าลูก
นี่ แซลมอนร้านนี้ต้องลูกเต๋าเท่านั้น
ใช่ ปึ๊บอุ้ยทีม
ก้างทิ่ม
ใช่
<laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว
ฉ่ำๆเลยกระปุกนี้ 1,000 บาทจัดไป
1,000 บาท จุกมาก จุกมากแม่
มันเบิ้ล
<laughs> มันเบิ้ลของเบิ้ลของเบิ้ลนะ นี่ให้ดูคนซื้อของก็ต้องลุยแบบนี้
กระปุกนี้จะหนักหน่อยนะ อันนั้นรวมไข่ อันนี้พี่หนึ่งรวมทะเลให้
เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบก่อนเลย
นอกจากยกได้ใช่ไหม ไม่ถามว่าไข่ไหน พอไหมครับ อันไหนไม่ไข่ ไม่ทุกอันเลยไม่ได้ไข่เยอะมาทั้งอันเลย ใช่ใช่ไม่ได้ไข่เลยที่เป็นที่กลาง ไม่ยำแล้วลูกไม่ยำแล้วจะได้รีบออกจากบึงบอล บึงมหาภัย
บึงอะไรนะ
ผู้ชายอย่าเดินเยอะนะคะอย่าติดเชื้อหนู มาเดินตรงนี้เลยลูก
มาเลยใกล้ๆนิดหนึ่ง
มาเดินตรงนี้เลย พื้นที่ออกจากโลก สด ลุงเอาไงจะขายเหรอ เราจะตื้อให้ถึงที่สุด รอลูกค้ามาจากชุมพรลูกค้าบอกจะมา
อ๋อ
นี่นะลูก ไม่หรอกเดี๋ยวถ้าเขาจะมาจริงเดี๋ยวจะแยกน้ำแล้วก็เดี๋ยวออกมาส่งให้เขาด้านนอก เขาก็ผ่านถนนนอกอยู่แล้วบ้านเราอยู่ทางนั้น
อ๋อ
จดเบอร์น้องไว้แล้ว น่าโมโหมากเลยเนี่ย ดีนะเมื่อเช้าตุนน้ำแข็งไว้เยอะ มันรู้งาน
เหมือนรู้งาน นี่แบบนี้เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
100 บาท
100 บาทกุ้งตัวใหญ่มาก
พี่อิงหรือแม่กร
ผู้ช่วยไปไหนหมดเจ๊หนึ่งวันเนี้ย
ช่วยเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ลูกสาวเสร็จแล้วค่ะ ร้อยค่ะลูก หนุ่มๆไป